ตอนนี้นะครับก็เป็นเวลา 10:30ครับผม น้ำก็ลดลงไปแล้วตอนแรกน้ำมันก็ขึ้นมาถึง ตรงแถวตรงจึงหญ้าด้านหน้านี่เลยนะฮะ ตอนนี้ก็ ลดลงไปครึ่งของแม่น้ำแล้วเดี๋ยวเราก็จะ ลงไปเก็บหอยกันนะครับข้างล่างเลย
นะฮะเราพามาดูก่อนเลยว่านี่คือ ตัว receive ที่เราจะมาจับนะฮะตัว shellfish and seaweed นะฮะอันนี้ก็จะรวมเป็น 26.15 นะฮะก็เป็น permit นะฮะแล้วก็เป็น license นั่นเองนะฮะการในการจับเนี่ยนะประมาณช่วงเดือน เป็น season ของมันนะครับผมอย่างอันนี้ก็จะจับปูจับอะไรอย่างเงี้ยนะฮะได้ per day เห็นไหมฮะก็จะ ตรงตารางข้างท้ายนะฮะ เห็นไหมฮะกลุ่มนั้นก็เป็นฝรั่งที่มา จับ มาพาครอบครัวมาจับ นี่นะครับก็เป็นดงหอยนางรม นี่เราดูสิหอยนางรมนะครับ ยังไม่ได้แกะนะ ตัวเท่าฝ่ามือเลยอ่ะ My gosh เต็มเลยนะฮะเป็นหาดเลยนะฮะ อันนี้แกะแล้ว แล้วก็เลือกเลยนะฮะ เหมือนเรามาตลาดนะฮะ โอ้ ไหนดูสิ นี่หอยนางรมยังไม่ได้แกะนะครับ ดูตัวใหญ่มากเลยนะครับ โยนกองไว้ก่อน นะฮะ โอ้ เยอะแยะ นะครับแล้วก็จะมี นกนะฮะนางนวลอะไรอย่างนี้ก็จะมาเต็มเลย นะฮะ ก็เป็นปากแม่น้ำนะฮะ น้ำก็จะไหลลงมาจาก ยอดเขาแบบนี้นะฮะผ่านพวกปาร์คพวกสวนสาธารณะนะฮะแล้วก็มาออกไป นะครับ ว้าวว้าว คือในน้ำเนี่ยก็จะมี แคลมส์ด้วยนะฮะ นอกจากข้างบนเป็นตัว oyster แล้วนะฮะ เราก็สามารถที่จะเก็บ clam ได้ด้วย
น้ำนะครับ ไปดูสิ ใหญ่มาก นี่นะครับ หอยตัวใหญ่ๆเลย เราก็ จะมาตอก เป็นหอยนางรมสดๆเลยนะครับ ใกล้จะได้แล้ว โอ้ย มือใหม่สมัครเล่นอย่างเรานะฮะ
ได้แล้วได้แล้ว อี ดูดูดู ดูความหอยใหญ่เฮ้ย ความหอยใหญ่ ยิ่งใหญ่มากนะฮะ กินได้เลยเพราะว่าสดๆมาจากทะเล นี่เลย ล้างนะฮะก็